เช้านี้กำลังจะไป ก็ตอนนี้ข้าวเช้าแล้วไปผัดทูนะ ตอนเที่ยง คงไป ช้อปปิ้ง เจอกันที่ตลาด
เออเออ เออเขาถ่ายปลาไว้
ไม่ไม่ถ่ายปลา ไม่เน้นไม่เน้น เขาห้ามอะไรวะพี่ ไม่เอาไม่เอา อันนี้พี่ทำราเมงเหรอ สามร้อยเยนนะ
เออ
เอาไม่ไรหรอกเราหยอดตู้ไอ้นั่นก็สามร้อยแล้วพี่
ไหนๆก็มาแล้วเว้ย
จะได้มี
อ๋อนี่เราถึงขั้น
การตรงทำราเมงแปะแปะพี่เดือนแปะหน้าเราไปเลยปั๊บ
ถึงขั้นตั้งแบรนด์เลยเหรอพี่
ซะหน่อยมาแล้ว
สกรีนเก็บไว้
แล้วเดี๋ยวก็เช่า
เราไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้มาอีกหรือเปล่า
คิดว่าคิดว่าโดยมี บะหมี่เป็นของตัวเองหนึ่งอัน ใช่
はい、じゃあ二人お願い。
<laughs> อ่าเชิญเชิญครับเชิญ มาพี่มานั่งกับผม โอ้ยไหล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 
ศิลปะของวิศวกรรม
โอ้โห แล้วให้วาดรูปด้วยเหอะ ถามว่าวาดรูปเก่งไหมวันนี้จะพาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไปใส่เครื่องปรุง เริ่มจากบะหมี่ก้อนฮะโอ้ยแต่ครับคัพนูเดิลก็อร่อยอยู่แหละคัพนูเดิลก็ไม่ขี้เหร่นะ
อารานูเดิล
โอ้ยโดนโดนโดน เอาพี่อ๋องครับสรุปออกมาเป็นลายอะไรแล้ว
ราเมงกูครับ
แล้วมันมีอะไรข้างล่างเต็มเลยพี่
อ๋อ only one by one edition นะครับ
อือหือ
for ploy use only
นั่นนั่นนั่นน่ะ พี่มินได้แล้ว นี่สวยอยู่อือหือส่วนใหญ่เขียนให้แฟนเท่านั้นเลยอ่ะอยากเขียนให้แฟนบ้าง
เอ้า ก็มันถูกที่สุดแล้วอะ
ของขวัญในของฝาก
<laughs> อ๋ออะไรนะขออีกทีพี่
เอาใหม่เป้เอาใหม่ อะไรนะ
อ๋อนี่มันรสซุปเผ็ดอ่ะ โอเคมีอัน อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ หมู แล้วก็ไข่ แครอท อ่า โอ้โหแน่นแน่นใช่ อ้าว มือติดกล้องพี่ ใส่ไงครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเสียบไปที่รู
เอ๊ะ อ๋อโอ้โหได้แล้ว เป็นแพ็กเกจที่สวยงามมากครับ
เอาละครับตอนนี้
<laughs> เออว่าแต่ออกทางไหนฮะ
ฮะ
ข้างบนมีอะไร
ไหนโชว์โชว์หน่อยสามคนนี้โชว์หน่อย ของตัวเองครับ เออ นี่โชว์หน่อยครับพี่ตีพี่ตีเข้ามาหน่อย นี่ราเมงของตัวเอง เป็นของฝากที่ถูกถูกนะ
กำลังตามทำภาทำภารกิจอยู่
เออ ดูเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนกลับบ้านกันเองฮะ อยู่ประมาณปออะไรไม่รู้
อ๋อเป็นแบบเม็ดเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่างอ่ะ
นี่ดูน้อง
อ่าเต็มที่เลย
น้องกำลังหาอะไรอยู่ครับ
เต็มที่เลยหนู
ดูดูเด็กแอบซ่อนประทัดไว้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาจุดเดี๋ยวเข้าโรงเรียนไม่ได้
เอา iPad ให้เด็กเล่นนี่เป็นเปล่า
อ่า
ดึงออกมางูตัวเบ้อเร่อเลย
ดูให้วิ่งอ่ะ โชว์หน่อยโชว์มี่
เด็กเราพูดกันน่ากลัว
นี่นี่ มันเป็นเม็ดจากต้นนี่เนี่ย ดูน้องๆกลับบ้านกันเอง โอ้โหน่ารักมากภาพนี้ไม่มีที่ไทยครับโดนแก๊งรถตู้กวาดไปหมดแล้ว <laughs>
ไปอยู่สาแก้ว
โอ้ ชอบจริงเลยคนในเครื่องแบบเนี่ย <laughs> เนี่ยผู้ติดตาม ข้ามถนนพี่ <laughs> อาจารย์ตัว แหล่งนี้แหละที่ผมหลงไหล <laughs> ความน่ารักปะทะบ่อย ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ย่านนัมบะตอนกลางวันนะฮะ จะเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักแต่ตัวแนวๆชอบไหม
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ออกสื่อไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้
แต่ที่นี่สวนสนุกขายดีมาก
ใช่ครับ
ดูดิครับ
ดูดูดูนะอ๋อ ทำให้ตัวดูร้านต่างๆ อ่าแก๊งเด็กนักเรียนอะไรอย่างงี้ คือย่านกูริโกนะฮะ คือย่านตรงกลางใจกลางของนัมบะนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ Osaka หรอกเป็นนัมบะเอ้ยนี่คนนี้น่ารักนะเนี่ย